ความรักครั้งถัดไปนะคะ เราจะเจอคนที่เข้ามาแล้ว จริงจังอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราหรือไม่ ภายในปีนี้ลองมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ สถานการณ์ก็ใครที่รู้สึกว่ามีความรักกี่ครั้งเราก็ทุกข์ใจ มาดูซิว่าภายในปีนี้ จะมีความรัก ดีๆเข้ามาหรือไม่นะคะ ไพ่เจด โอเค สิ่งแรกเลยนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า คุณจะต้องเลิกจมอยู่กับอดีตนะคะ ไพ่เดท เพราะว่าคุณอะยังมัวแต่ยึดติดกับคนเก่า คนในอดีต จนทำให้คุณอะลืมที่จะมองเห็นคุณค่าในตัวเอง ว่าจริงๆแล้วอะคุณก็มีคุณค่าหรือมีคุณสมบัติที่ดี ดีพอที่จะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้คุณอะได้เจอมุมมองใหม่ๆ ได้เจอ ตัวเลือกใหม่ๆ สีสันใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ถ้าใครที่ผิดหวังจากคนเก่านะคะ แล้วก็มัวแต่โทษตัวเอง โทษโชคชะตา จมอยู่กับความเสียใจ จมอยู่กับความผิดหวัง หรือใครที่ผิดหวังจากคนเก่า แต่ยังไม่ยอม move on จากเขา ยังคิดถึงเขา แอบรอเขา เพราะฉะนั้นปีนี้คุณก็คงจะพลาดโอกาสในการที่จะเจอความรักใหม่ๆ หรือคนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปิดใจคุณนั่นเองนะคะ และถ้าเราตัดสินใจเปิดโอกาสให้ตัวเองล่ะ จะมีคนที่ใช่เข้ามาหรือไม่ในปีนี้ หนึ่งถ้วย ความรักใหม่ มีโอกาสค่ะนะคะ นี่คือไพ่ที่บ่งบอกว่า ถ้าคุณยอมเปิดใจนะคะ ตัดใจจากคนเก่า ลืมความเจ็บปวดนะคะ แล้วพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้คนใหม่ๆ คุณจะเจอความรักครั้งใหม่นะคะ นี่คือบรรยากาศของการเริ่มต้นใหม่ อ่ะ แล้วความรักครั้งใหม่จะดีกว่าเดิมหรือไม่ ความรักครั้งใหม่นะคะ จะเป็นเหมือน เขาจะเข้ามาเป็นพลังงานอะเป็นแรงขับเคลื่อน เพราะไพ่ใบนี้จะพูดถึงพลังงาน passion จากที่ที่ผ่านมาคุณมัวแต่ห่อเหี่ยวอยู่กับความผิดหวังจากคนเก่า เขาจะเป็นเหมือนคนที่มาเติมพลังงานอะเป็น energy ทำให้คุณ active ทำให้คุณกระตือรือร้น ทำให้คุณอยากจะกลับมารักตัวเอง ทำให้คุณอยากจะขับเคลื่อนพลังชีวิตของคุณให้ไปทำสิ่งใหม่ๆอ่ะ แล้วความสัมพันธ์เรากับเขาจะไปในทิศทางใดนะกับคนใหม่คนนี้ ถามว่าจะไปในทิศทางใดใช้คำว่า เอ่อ temperance กับ hangman คือค่อยๆเรียนรู้กันไป อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คือการที่เราอะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครอะในปีนี้ ถ้าเราคาดหวังเลยว่าเข้ามาแล้วเขาเนี่ยคือคนที่ใช่ คือคนที่ฉันจะฝากชีวิต คือคนที่จริงจังแต่งงานสร้างครอบครัวเร็วไปค่ะ เพราะไพ่แฮงแมนเป็นไพ่ที่บอกว่า ค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้ นะคะ และไพ่ Temperance เป็นไพ่ที่พูดถึงการทดลองนะ การทดลองปรับจูนเข้าหากันนะคะ คือศึกษากันไปก่อน ใจเย็นๆนะคะ ถามว่าต้องศึกษากันไปนานแค่ไหนอ่ะ ก็เอาเป็นว่าในปีนี้นะคะ เป็นปีของการทดลอง เป็นปีของการศึกษา รอดูปีหน้า ค่อยดูกันว่าถ้าเข้ากันได้ ปีหน้าก็ค่อยขยับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะอ่ะขอดูนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา ในปีหน้าจะไปในทิศทางใดนะคะ ถ้าเราค่อยๆเรียนรู้กันไป ปีหน้าความสัมพันธ์จะขยับไหม สองเหรียญค่ะ Justice หกเหรียญ ใช้คำว่าขยับเล็กน้อย เพราะเท่าที่ดูแล้วอ่ะ ตัวของคนคนนี้ที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณอ่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็ว เขาต้องการเวลาที่จะเรียนรู้กันไป ศึกษาดูใจกันไปนะคะ แล้วก็คอยชั่งใจอ่ะ ชั่งใจว่าคุณมีข้อดีข้อเสียอะไรนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่อย่าเพิ่งกำหนดสถานะ อย่าเพิ่งผูกมัดนะคะ ทั้งคุณและเขาอ่ะก็ยังมีสิทธิ์เลือก ยังมีสิทธิ์ที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ คนคนนี้เขาเป็นคนช่างเลือกอ่ะ เขาจะไม่รีบปิดจ็อบหรือตัดสินใจอะไรอย่างรวดเร็ว เขาค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการที่ชอบเปิดโอกาสให้เขาอ่ะได้ดูคนอื่นเพื่อเปรียบเทียบด้วย คุณอาจจะงงว่าอ่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การคบเผื่อเลือกเหรอ อย่างที่บอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดูดูกันไป ค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งแบบว่ามาถึงแล้วเออคนคนนี้คือแฟนฉัน ยังไม่ใช่ คุณจะต้องทำตัวคุณอ่ะให้มีคุณค่า คนที่มีคุณค่าเขาจะไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ ไพ่ Empress เนี่ย perfect นะคะ ราชินีผู้ยืนหนึ่งสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่เข้าถึงยาก เป็นคนที่เปิดใจยาก แล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์แบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป ทำตัวเราให้มีเสน่ห์ค่ะ ทำตัวเราให้น่าค้นหา ทำตัวเราให้เขารู้สึกว่าเข้าถึงยาก และถ้าเกิดว่าเขาฝ่าฟันเข้าไปถึงใจเราได้อะเขาจะได้รู้สึกว่าได้มายากแล้วอะเขาจะพยายามเก็บรักษาเราไว้ ทีเนี้ยคุณลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณอะมองว่ามาถึงแล้วคบกันเป็นแฟนเลย มันก็คือคุณอะเข้าถึงง่าย ครอบครองง่าย เขาไม่ได้เกิดการท้าทาย เขาไม่ได้เกิดการพยายาม เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาอะเข้ามาแล้วอะฝ่ากำแพงหัวใจคุณเข้าไปได้ง่ายๆ มันก็ทำให้เขาจากไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่ The Key of Love นะ กับความรักครั้งถัดไปเนี่ย อืม คือจุดเริ่มต้นน่ะ ทุกความสัมพันธ์น่ะ มันจะไม่ได้มาจากความรัก มันจะมาจากความลุ่มหลง ไม่ว่าจะเป็นเรา เราอะกับเขาอะมองเห็นกันที่เปลือกภายนอกอะ การแต่งกายเสื้อผ้า เออ รู้สึกว่าดูหล่อดูสวยนะคะ ดูเท่ มันจะเกิดจากความลุ่มหลงก่อนนะคะ มันยังไม่ถึงขั้นตอนของความรักไง มันต้องเรียนรู้ไง ถ้าไม่เรียนรู้จะรู้ได้ไงว่าเรารักกันไหมเนาะ อ่ะ คำแนะนำจากไพ่ ในช่วงแรกๆอ่ะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ทั้งเราและเขาอ่ะ จะต้องดึงดูดความสัมพันธ์นะ อย่างเช่นเราเคยได้ยินคำว่าช่วงโปรโมชั่นไหมนะคะ เป็นช่วงโปรโมชั่น เป็นช่วงที่จะเปย์ เปย์ความ เปย์เพื่อดึงดูดความสนใจ ไม่ได้บอกว่าเปย์เงินนะ บางทีเขาอาจจะโทรหาเราบ่อย เขาอาจจะ เอ่อ ส่งข้อความหาเราบ่อย หรือบางทีก็พาเราไปเที่ยวไปอะไร เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆมันก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นไปก่อน นะคะ อ่า ส่วนในเรื่องของความรู้สึกอะ เราอะอย่าเพิ่งเปิดเผยออกมาอย่างรวดเร็ว เราต้องค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเราเปิดเผยตัวเราอย่างรวดเร็วว่าเรามีใจนะคะ เขาเพิ่งมารู้จักกับเราได้เดือนเดียว เราทุ่มไปร้อยละ ให้เธอหมดใจละ เราก็จะขาดความน่าสนใจ ขาดความน่าค้นหา เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นในช่วงแรก เราอย่าเผยท่าที เก็บท่าทีเราบ้าง อย่าเพิ่งทำให้เขารู้ว่าตัวเราอ่ะมีใจกับเขามากแค่ไหนนะคะ อืม คำแนะนำจากไพ่ เพราะตอนแรกก็อย่างที่บอกแหละ เราไม่สามารถที่จะตัดสินคนได้จากในการทำความรู้จักในช่วง ช่วงแรกๆนะคะ ยังไม่รู้หรอกว่าเขาจะจริงจังกับเราไหม และยังไม่รู้หรอกว่าการที่เขามาทุ่มเทสิ่งต่างๆให้เราเนี่ย มันมาจากใจจริงหรือเป็นแค่การที่เขาอ่ะจะมาเอาชนะใจเรานะคะ แล้วพอเราเปิดใจให้เขาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็อาจจะไปจากเราก็ได้ นะคะ อืม คำแนะนำต่อนะ คือเรากับเขาอ่ะเป็นแค่ คนที่ใช้คำว่าแทบจะไม่รู้จักกันเลยอ่ะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าอ่ะเขาก็มาจากอีกที่หนึ่งเรามาจากอีกที่หนึ่งนะคะ ยังไม่ได้รู้จักกันดี มันจะต้องใช้เวลา ใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนะคะ และในขณะเดียวกันอ่ะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราเคยผิดหวังอ่ะ เราจะต้องเอาประสบการณ์ในครั้งนั้นอ่ะ มาเป็นข้อเตือนใจ คุณเห็นสายฟ้าฟาดลงกลางหัวใจไหม นั่นหมายถึงว่าอะไรที่มันรวดเร็วอ่ะ มันก็จะจบเร็ว ถ้าเรารักเร็วเปิดใจง่ายนะคะ โอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะจบ มันก็จบได้ง่ายเช่นเดียวกันนะ คำแนะนำต่อมานะคะ โอเคค่ะ แต่เท่าที่ดูแล้วอ่ะ ดวงชะตาเรากับเขานะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ว่าทั้งคู่อ่ะมาต่างคนต่างมา มันมีในเรื่องของความแตกต่าง เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นจะต้องเป็นช่วงที่ต้องปรับจูนเข้าหากัน ปรับจูนให้มันพอดีกันนะคะนะถ้าเกิดว่าเราอ่ะเหมือนกับว่าต้องการความรักที่รวดเร็วอ่ะมันก็จะเหมือนไฟอ่ะไฟที่แบบเหมือนไฟไม่ฟางมาเร็วไปเร็วนะคะอยากได้ความรักที่จริงจังต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะโดยรวมก็จะประมาณนี้นี่คือคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะค่ะอย่าลืมคอมเมนต์เอาคำทำนายกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ